สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการยิปซีโอสิริกรค่ะ สนับสนุนโดยชมรมโหราศาสตร์ เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์กลุ่มไพ่ยิปซี และกลุ่มบารมีเทวะค่ะ
ติดต่อดูดวงกันได้ที่ Facebook ครับนะสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID รายโอสิริ15และ ID รายโอสิริ16ครับติดต่อดูดวงกันได้ครับนะที่ Facebook นี้ครับนะอ่ะ แล้วผมครับ Facebook วชิระแก้วจินดาครับเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP15 และ ID ราย AJTOP16 ครับสวัสดีครับทุกท่านในรายการ <coughs> ยิปซีโอสิริกรนะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ผมอาจารย์ท็อปและอาจารย์โอ มารายงานตัวเหมือนเดิมนะ ติดต่อสอบถามกันได้นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการนะดูดวงแบบเป็นส่วนตัวก็ติดต่อได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ นะขอรับ ท่านอาจารย์โอ
ขอเช็ดแว่นนิดนึง
ผู้เป็นประธานชั้นสูงสุด พิเศษ นะ ใส่ไข่ นะ เทพมาเองนะครับนะ พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับนะ ต่อหนึ่งคำถามนะครับนะแชร์แล้ว นะ
ค่ะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนนะคะ
แล้วถามทิ้ง
กดไลค์กดแชร์กดถูกใจเพจไว้นะคะ เพจยิปซีโอสิริกรนะคะ
ครับ นะถามทีเดียวนะครับนะถามแล้วถามทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเราจะไปตอบให้นะ โดยมีท่านอาจารย์โอ
มา
เดี๋ยวกำลังแชร์ไปตามกลุ่มครับนะ
แชร์แล้ว เดี๋ยวต้องแชร์ตรงนี้
นะครับพิมพ์คำว่าแชร์แล้วนะ ตามด้วยชื่อเล่น นะตามด้วยคำถามนะครับ นะครับพิมพ์คำว่าแชร์แล้วนะ ตามด้วยชื่อเล่น นะตามด้วยคำถามนะครับ นะ สวัสดีนะครับทุกท่าน
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดถูกใจเพจนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะเพจยิปซีโอสิริกรนี่นะครับนะจะเป็นเพจหลักนะครับในการที่จะนะเป็นในการเป็นเพจหลักนะครับในการสื่อสารติดต่อกับนะครับทุกคนที่ต้องการดูดวงกับท่านอาจารย์โอ
อาจารย์ท็อ
นะ
ปบอกด้วยนะคะ
ผมด้วยนะครับนะแล้วก็ผมด้วยผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแล นะ ก็แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ นะมาเข้ามาครับ
วันนี้มีข่าวดีนะคะ
อืม
ลูกค้าน่าจะเป็นลูกค้าแหละโอ้คุ้นหน้าเขาแต่โอ้จำเขาไม่ได้
อืม
ก็น่าจะเป็นลูกค้าเขาเข้ามาแอดโอ้
อืม
แล้วรูปโปรไฟล์เขาเป็นรูปเขาแต่งงาน
อ่า
มีข่าวดีนะคะ ลูกดวงแต่งงาน แล้วก็มาแอดเป็นเพื่อน แล้วก็มาคอมเมนต์นะคะ
อืม อืม
ก็ไม่ได้คุยอะไรกันมาก
อืม และนี่ครับนะหนังสือครับของท่านอาจารย์ธนกรสิงห์เกษมครับอดีตผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์วิทยาและผู้ก่อตั้งสถาบันโหราศาสตร์วิทยาและอดีตนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทย7สมัยครับและนี่คือหนังสือครับ
อ่ะ ตั้งชื่อค่ะ มีชื่อนะคะ เลขศาสตร์ของชื่อคำอ่านของชื่อและความหมายของชื่อนะคะ อาทิตย์ถึงราหู
และนี่คือโหราศาสตร์ไทยครับของท่านอาจารย์ธนกรสิงห์เกษมครับ
ฉบับเร่งรัดนะคะ อ่านได้ศึกษาได้ด้วยตนเอง
นี่คือโปยีสีเขียว
โหราศาสตร์จีน ค่ะ โหราศาสตร์จีนโพยี่สีเถียว
นะดวงจีนนะครับของท่านอาจารย์ธีรพลอุรพีพัฒนาพงศ์นะครับนะ สอนโดยอาจารย์อรณาเปลี่ยนสีและนี่ลายมือครับ
ลายมือคือแผนที่ของชีวิตค่ะ
ของท่านอาจารย์อรณาเปลี่ยนสีครับที่ปรึกษาชมรมครับ และนี่ครับ
หนังสือไพ่ยิปซีค่ะ
ตำนานเทพกรีกครับของท่านอาจารย์ธนกรสิงห์เกษมครับต่อไปจะไม่มีแล้วนะครับนะจะไม่มีเอาแล้วนะแต่ทางเราเนี่ย ก็จะพยายามรักษาไว้ให้มากที่สุดครับนะและนี่ครับนี่คือหนังสือไพ่ยิปซีของท่านอาจารย์กามลแสงวงหลักสูตรมืออาชีพครับ และนี่ครับ นี่คือ ลายมือโหรชาญศิลป์ใช่ไหม ของท่านอาจารย์
ธาตรีเทียมทองค่ะ ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์วิทยาคมปัจจุบันค่ะ
นะท่านเป็นเจ้าสถาบันสูงสุดนะครับนะที่ดูแลสถาบันในเวลานี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ เรียนรู้ได้กับท่านนะครับโดยตรง
มีอาจารย์ใหม่ๆมาสอนเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็มีวิชาใหม่ๆที่ผุดขึ้นมาอีกด้วยค่ะ
นะ
เป็นสูตรหลักสูตรที่ได้รับมาตรฐานนะคะ
เข้มข้นนะครับระดับโลกนะครับนะ
สวัสดีค่ะ
มาครับ
คุณเรน สวัสดีค่ะพี่อ๋อ ที่ทำงานจะบรรจุให้ไหมคะ
ยังครับผมไพ่บอกว่ายังครับภายใน3วันนี้ครับ
แชร์แล้วอันงวดนี้จะพอมีโชคลาภไหมคะ
น่าจะมีแต่ไม่มากนะไพ่มัน1เหรียญ
อัศวินถือเหรียญค่ะ
อัศวินถือเหรียญอ่ะ
คุณเข็มสวัสดีค่ะ แชร์แล้วค่ะนีสอง สองอะไรอ่ะ
เอาว่าผ่านไปเลย
แฟนเงียบไปง้อแฟนนานไหมคะเขาถึงกลับมา
คุณต้องไปตามง้อแล้วกันแต่เขายังไม่ตัดสินใจซะทีเดียวไป
แชร์แล้วโบพี่เขาจะทักมาไหมคะ
ไม่ทักครับผมคุณต้องไปทักเขาครับ
แชร์แล้วค่ะเมย์จะตัดกับแฟนคนปัจจุบันขาดไหม
อ๋อไม่ดูครับ
เรื่องตัดกันเราไม่ดูนะคะแต่เรื่องถ้าเกิดว่าได้คืนดีเราจะดูนะคะ
ไปต่อครับโดยท่านอาจารย์โอ
แชร์แล้วค่ะมิ้นควรจะคุยต่อกับคนชื่อดิวหรือว่าควรจะเลิกคุยดีคะ
อ๋ออันนี้เราไม่ดูครับนะมันเป็นการตัดสินให้คนอื่นเขาทะเลาะกัน
คือไม่ใช่เรื่องของเรื่องคือการตัดสินใจว่าจะคบหรือจะเลิกเป็นสิทธิ์ของคุณนะคะถ้ามาให้หมอดูดูให้แล้วเกิดคุณมีปัญหาทีหลังขึ้นมาคุณจะมาโทษหมอดูนะ
มาดูด้านหลังครับเสียค่าครู ไปครับ
แล้ว
มัน
ด้วยจรรยาบรรณไม่มีสิทธิ์นะคะ
ไม่มีสิทธิ์นะครับนะไม่มีสิทธิ์พูด
แชร์แล้วค่ะบีค่ะแฟนเก่าที่รักมากจะกลับมาไหมคะ
มีโอกาสครับเมตตามหานิยมแต่คุณต้องไปตามเขานะ
ค่ะ นี่ไงนี่แฟนเงียบไปนี่ยังไม่ได้รับคำตอบอีกเหรอ ก็ตอบไปแล้วไงคะ
คุณต้องไปตามเขาอ่ะ
อ่ะแชร์แล้วค่ะมิกกี้26จะได้ย้ายร้านขายก๋วยเตี๋ยวไหมถ้าย้ายไปแล้วจะดีไหมเหมือนที่เดิมนี่3คำถามนะ
คือ คือได้ย้ายแค่นี้ตอบแค่นี้ครับจบ
ได้ย้ายพอนะคะเอาคำถามเดียวนะอย่าถามซ้อนนะคะ แชร์แล้วค่ะเกดพรุ่งนี้จะได้ไปสัมภาษณ์งานไหมคะ สัมภาษณ์
มีโอกาสได้สัมภาษณ์
ได้สัมภาษณ์นะคะ แชร์แล้วค่ะฟ้าแฟนที่เพิ่งเลิกกันเขารู้สึกอย่างไรที่เราไม่ตอบข้อความเขาเลย
เขาอยากให้เราตอบครับเพื่อจะได้รู้ใจครับนะเมตตามหานิยม นะไพ่มันดีอ่ะก็ยังมีกระจายให้ นะ โดยมีท่านอาจารย์โอ ไปอาจารย์โออ่าน
<sighs> แชร์แล้วค่ะเหมียวปีหน้าจะได้แต่งงานไหมจ๊ะ
คือเราดูแค่3วันนี้ครับดู3วันนี้3วันนี้ยังไม่ได้แต่งครับคุณต้องไปวางโครงก่อน ไปวางแผนเลยระยะยาวๆเลยครับนะ ผมดูแค่3วันกันนะครับนะถ้าคุณจะดูเป็นปีๆมาด้านหลัง ไปหลังไมค์ครับติดต่อดูดวงกันได้ที่ Facebook สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15และ ID รายโอสิริ16ครับ
คำถามใหม่ก็ได้ค่ะแชร์แล้วค่ะมิ้นกับคนที่ชื่อดิวจะไปด้วยดีไหมคะ
คำถามใหม่หมายถึงอะไรเขาเคย
หมายถึงเขาถามมาแล้วเราไม่ตอบให้เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะอ๋ออันนี้มิกซี่ เดี๋ยวนะมิ้น
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเลยขึ้นไปหน่อย
นัทธิดา ควรคุยต่อหรือควรเลิก ก็มาถามว่า กับคนชื่อดิวจะไปด้วยดีไหมคะ
ไม่ดีครับใส่อารมณ์กันครับเอาชนะกัน
แชร์แล้วค่ะดีเมื่อไหร่จะได้งานคะ
คุณก็ไปหาสมัครสิครับแต่เหมือนกับว่า3วันนี้คุณยังไม่ได้นะเพราะว่าไพ่มันเหมือนการตั้งแง่กันอ่ะไปฟรี
ไม่ใช่ได้งาน
ยังไม่ได้แล้วเหรอได้ก็ได้อ่ะ
ไม่ใช่ถามว่าจะได้งานไหม
ไม่ได้อ่ะไพ่มันขึ้นดาบอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
<sighs>
แชร์แล้วสี่คนที่คุยทะเลาะกันวันนั้นเขาจะกลับมาง้อเราเองไหมคะ มาค่ะ
อืม
แชร์แล้วค่ะความรักไม่มีสถานะเลยโสดแต่งงานหรือมีแฟน
ข้ามไปเลยครับไม่ต้องสนใจครับ
ไม่มีชื่อด้วย นะคะ ดูคนอื่นนะคะ แชร์แล้วค่ะเป้าจะติดต่อขอหย่าโอ้ย
ข้ามครับ
หย่าสำเร็จไหม
ข้ามไปเลยไม่ดูไม่ดูครับเรื่องยา
แชร์แล้วครับเรื่องการเงินจะดีขึ้นไหมครับโก้
ยังไม่ดีครับคุณใช้เหมือนเด็กครับผมไปต่อครับ
ใช้ไม่ค่อยคิดนะคะอันนี้ใช้ให้มีวิจารณญาณขึ้นหน่อย จะดีกว่า
เราตอบ
แชร์แล้วค่ะชื่อนอเมื่อไหร่เงินจะออกคะ
เงินต้องรอต้องออกเร็วๆเนี่ยอะ
จะออกเร็วๆนี้แล้วค่ะอ่ะ อะไรนะท็อป
คือหนึ่งไลฟ์สดต่อหนึ่งคำถามคุณจ๋าคุณถามไปแล้วแล้วคุณมาถามใหม่อีกแล้วไม่มีคำว่าแชร์
จ๋าไหนไม่เห็นมีเลย ไหนอะ
ไอ้คุณนี่ไงคุณจา
ถามใหม่กระปุกกระป๋อง กระปุกกระป๋องบอกว่า
นี่ไงเขาถามไปแล้ว
ปีหน้าจะได้แต่งงานไหมจ้าเนี่ยท็อปตอบเขาปะ
เออ ก็จะไปตอบยังไงไม่ตอบให้ไม่ได้เราดูแค่3
ก็
วัน
ถามมาใหม่ไงถามมาใหม่ไงค้าขายจะดีขึ้นไหม
อ่ะ มาค้าขายยังต้องเหนื่อยอยู่
ต้องเดินทาง
อืม
ต้องขายแบบมีการเดินทางอะไรอย่างนี้จะดีนะคะ ถึงไหนแล้วแชร์แล้วเป้าใช่ไหม
เออ
จะติดต่อขออย่าไม่ดูนะคะ
เออ
อย่าแชร์แล้วครับการมันโก้ชื่อนอ
ยังไม่ดี
แล้วก็คุณกระปุกแล้วก็แชร์แล้วค่ะ เรื่องลูกเป็นยังไงบ้างคะ
เราไม่รู้ว่าลูกคืออะไร
ลูกอะไรยังไง
ไม่รู้อ่ะ
ลูกอะไรเกิดหรือยังหรือยังไง
เราไม่รู้เรื่องอ่ะเออ
หรือลูกจะเรียนยังไงหรือยังไง
คือคุณไม่พิมพ์มาให้มันละเอียดกว่านี้
แชร์แล้วค่ะพิมพ์จะมีคนเข้ามาจีบไหมคะ
เดี๋ยวดูให้
ใครไม่บอกชื่อไม่ตอบนะคะ
เจอคนมีครอบครัวเข้ามาเยี่ยมครับไปต่อ
จะมีคนเข้ามาจีบไหมไม่ถึงกับมีครอบครัวหรอกคืออะไรก็ได้ที่มาหลอกอะค่ะนะแค่นั้นแหละ ก็จะเจอคนหลอกนะ แชร์แล้วค่ะมีเนื้อคู่ไหมคะ
มีครับเด็กกว่าครับ
ไม่บอกชื่อ
เราดูแค่ว่าเด็กเดียวบอกแค่นี้อ่ะจบไปข้ามไปเลย
อายุน้อยกว่า
อืม
แชร์ขอบคุณนะคะ ช่วยหนูช่วยแชร์หลายกลุ่มขอบคุณค่ะ
อ่า
แชร์แล้วครับโหน่งจะมีงานติดต่อมาไหม
มีครับผมงานเก่าๆครับอืม
งานเดิมๆนะคะ
อืม
แชร์แล้วส้มนะคะค้าขายจะดีไหมคะ
ยังไม่ดีครับเครียดครับ3 วันนี้
แชร์แล้วค่ะต่ายเมื่อไหร่จะได้คบกับคนที่ชอบ
มันเหมือนต้องแอบคบครับผมเขามีครอบครัวหรือเปล่าต้องดูด้วยนะอืม
พ่อจ๋าแม่จ๋านิดไข่23แชร์หรือยังคะ
ไม่แชร์ก็ข้ามครับข้ามไปเลย
ไม่ได้แชร์ แชร์แล้วน็อตงานสมัครงานใหม่ไปหลายที่มีสิทธิ์ได้ไหมครับ
มีโอกาสได้ครับถ้าสมัครทิ้งเยอะๆนะ
แชร์แล้วกลางคนที่คบอยู่จะไปกันรอดไหม
50-50อยู่ที่การกระทำปัจจุบันครับ
อยู่ที่การกระทำต่อกันนะคะ
ปัจจุบัน
การกระทำต่อกัน ไม่ถูกเหรอ
ใช่ในปัจจุบัน โดยมีท่านอาจารย์โอ
ใช่
เป็นผู้รู้เห็น
การกระทำต่อกันในปัจจุบันและอนาคต
อ่ะมาครับ
แชร์แล้วค่ะนายเวลาไป เวลาทักแฟนเวลาทักไปเวลาทักไปแฟนคิดยังไงคะขอบคุณค่ะ
เนี่ยครับ เขาก็คิดเขาก็ดีใจนะ
รู้สึกว่ารู้สึกดีนะคะ แชร์แล้วค่ะฟิล์มแฟนปัจจุบันเป็นเนื้อคู่ไหมคะ
เราดูแค่ว่าดีหรือไม่ดีแค่นั้นนะไม่ค่อยดีครับแค่นี้ครับตอบแค่นี้เราจะไม่พูดมากกว่านี้
ดีไหม เกิดวันอังคารปีวอกเดือนสิงหา
ได้ยังไงอะเอาคำถามเนื้อ
ผิดกฎค่ะผิดกฎไม่มีแชร์ไม่มีชื่อเลยค่ะ
ข้ามไปเลยครับ
ให้วันเดือนปีเกิดมาทำไมก็ไม่รู้
ถามใหม่ไม่ได้นะครับเพราะถามให้ได้หนึ่ง
ถามใหม่ถามใหม่ไม่ซิ่งไม่ซิ่งถามใหม่เดี๋ยวดูดิเมื่อกี้ถามว่าอะไร
เขาถามไปแล้ว
แชร์แล้วค่ะจะมีเนื้อคู่ไหมคะแล้วตอบให้แบบเมื่อกี้
มีเด็กไง
เด็กกว่า แล้วถามใหม่อีก
ข้ามไปเลยไม่ต้องสนใจครับนะ
แชร์แล้วค่ะการเงินเตย
ต้องช่วงนี้ต้องเก็บครับต้องใส่ใจมากกว่านี้ครับเพราะเก็บเหมือนเก็บไม่ค่อยอยู่นะ
แชร์แล้วนะคะนิด23สามีชื่อออฟยังรักเราอยู่ไหมคะ1เมื่อไหร่เขาจะกลับมา2เอาคำถามไหน
เอาเป็นว่าเขายังรู้สึกดีกับเราไหมแค่นี้นะเขาก็ยังรู้สึกดีอยู่จบแค่นี้ครับนะผมตอบแค่นี้นะ คือตอบแค่หนึ่งคำถามครับ
แชร์แล้วค่ะต่ายคนที่หนูชอบเขาชอบหนูไหม
โดยมีท่านอาจารย์โอ
เออ อ่ะค่ะ
อ่ะคุยได้ครับ
นะ
นะ ไปคุยได้
เขาชอบหนูไหม
ก็ยังคุยกันได้สามไมตรีได้ฮานะ
เขาชอบมีใจนะมีใจมีใจแชร์แล้วค่ะหานะสามีจะดีขึ้นภายในเดือนนี้ไหมคะมีเกณฑ์เลิกลาไหมคะดีขึ้นเรื่องอะไรคะดีขึ้นเรื่อง
เราไม่รู้เรื่อง
โรคภัยแค่เจ็บเหรอเขาจะดีขึ้นไหมหรือยังไงหรือว่าคุณทะเลาะกับเขาแล้วเขาจะดีขึ้นไหมเหรอ
เราไม่รู้อ่ะเอานะเอาแบบว่าเอาคำถามเดียวตรงตัวครับคุณฮานะ
ยังไงเหรอ งง เอาคำถามเดียวนะเกณฑ์เลิกลาไม่ดูนะคะเราไม่ดูเรื่องเลิกกันนะคะแต่ถ้าถามว่าดีได้คืนดีกันไหมอะดูนะ
โดยดูดีไหมโดยท่านอาจารย์โอ
ทะเลาะ
อ๋อทะเลาะเดี๋ยวดูให้แล้วกันว่าเป็นยังไงคือเฉย
ก็ต้องต่างคนต่างเงียบจะดีนะคะ
เฉยดีกว่าครับ
ต่างคนต่างเงียบจะดีกว่า
ช่วงนี้เฉยๆกันดีกว่าครับ
เขาเรียกว่าอะไรเฉยๆไปเลยไม่ต้องพูด พูดมาเดี๋ยวทะเลาะกัน
คือไม่มีชื่อเล่นครับ
ใช่แล้วค่ะเมลอนนี่ไง
เมลอนอามา
การเงินจะดีขึ้นไหมคะ
คุณต้องเก็บอ่ะ
คุณต้องทำงานขยันทำงานค่ะเราจะได้เงิน
ต้องเก็บ
จะได้เงินดี คือเรื่องเงินอะมาจากการงานของคุณนะคะ
เมตตามหานิยม โดยท่านอาจารย์โอ
จริงๆแล้วเนี่ยค่ะคนที่นั้นเข้ามาดูไลฟ์สดเป็นเพื่อนเราหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะลองถามใน Facebook ส่วนตัวเนี่ยค่ะสิริกรอภิรัตน์ดูว่า มีใครรอเราหรือเปล่ารอทำไลฟ์สดรอดูไลฟ์สดเราไหมปรากฏว่าคนกดถูกใจแค่10คน
Facebook สิริกรอภิรัตน์ครับ เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID Line โอสิริ15และ ID Line โอสิริ16ครับ
แต่ว่าเพิ่งโพสต์ตอน3 ทุ่มนะคะ
มาแล้วโอเกรียน
เออ
การเรียนจะดีไหมถามซ้ำ
แชร์แล้วค่ะมีนแฟนคิดยังไงกับเราคะ
ก็คิดดีนี่ครับ ไม่เห็นมีอะไรเลวร้ายเลย นางฟ้าอวยพรอ่ะ
คือถ้าเราตอบให้คุณไม่ซิ่งอ่ะ มันจะ ได้เปรียบคนอื่นไหมคือ
มันเยอะเกินไปคุณถามซ้ำเยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออทั้งนั้นถ้าพูดไปก็ไม่พูดละ
คือคุณเข้าใจไหมว่าเราให้หนึ่งไลฟ์สดต่อหนึ่งคำถาม แล้วคุณไม่ซิ่งจะถามมาทำไม3รอบแล้ว ซึ่งเรา บอกไปแล้วว่าหนึ่งไลฟ์สดต่อหนึ่งคำถามเท่านั้นเอาแม็กตอนนี้ผมมีองค์
แชร์แล้วครับแม็กตอนนี้ผมมีองค์ติดตัวไหมครับ
ก็ต้องมีสิครับ เพราะว่าคุณเป็นผู้ชายนะ ก็มีแต่เขาไม่บอกสถานะ เพราะว่าเขายืนเฉยๆนิ่งๆเนี่ยเขาไม่แสดงสถานะ เพราะเป็นอัศวินเขาแสดงแค่นี้ ถ้าอย่างนั้นต้องดูเทพครับ ต้องดูในไพ่เทพ เป้
ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ มีการดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพจากเรานะคะ ดูดวงกับอาจารย์ท็อปนะคะ ตรวจองค์ตรวจเทพดูได้นะคะ
คือต้องมาดูในไพ่ชุดนี้ครับ
ติดต่อมาได้ค่ะ
ไพ่ชุดธรรมดานี่ออกไม่หมด แต่ถ้าไพ่ชุดนี้อธิบายออกหมดครับ คือไพ่มหาเทพครับ
ต้องมาดูส่วนตัวว่างั้นแหละมีค่าครูค่ะ
อ่ะนะ ติดต่อสอบถามใน inbox นะ
เพราะเรื่องอย่างนี้เขาไม่ดูกันฟรีนะคะ
อ่ะไปต่อเลย
ต้องเปิดตาที่3อาจารย์ท็อปนะ
บูชาครูเขาก่อนครับ
แชร์แล้วค่ะเป้จะสอบสัมภาษณ์ตำรวจได้ไหมคะ
ยากมากครับ
แชร์แล้วครับแม็กตอนนี้ผมเอาอีกแล้ว แชร์แล้วค่ะ
ข้ามไปเลย
จะได้บ้านใหม่ไหมคะปู
ยังไม่ได้ครับ นิ่งครับ
อันนี้มีสิทธิ์เกณฑ์เซ็นสัญญานะ
เราไปว่าไป
มีเอกสารนะต้องเซ็นนะ
เอาว่าไป
คือมีโอกาสได้โอนเซ็นเขาเรียกอะไรอะ เกี่ยวกับบ้านอะเออนั่นแหละ ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยไม่มีแชร์ค่ะ
ข้ามครับ
สบายดีค่ะติดตามอยู่ค่ะ
ครับ ข้ามไปเลยครับ
คุณอ้วนนะ รู้อย่าง คุณปุ๋ยไม่มีแชร์นะคะ ถามมา2รอบ
ข้ามไปเลยครับ
คุณน้อยแฟนไปมีเมียน้อย คุณน้อยไม่มีแชร์ไม่มีคำว่าแชร์แล้วนะคะ
ข้ามไปครับ
คือต้องแชร์ก่อนไลค์ก่อนเป็นค่าครูให้เราด้วยนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ชื่อเล่นคำถาม ถ้าไม่มีคำว่าแชร์ขอข้ามทั้งหมดนะครับ
แชร์แล้วค่ะออมแฟนเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดมะเร็งวันที่ 27 นี้จะผ่านไปได้ด้วยดีไหม
ยากมากเลยครับนะ รู้สึกว่าเขา
ได้ผ่าละ
โดนมีดเยอะ
ได้ผ่าแน่นอน
เจ็บ
<sighs> ถ้าผ่าแล้วผ่าแล้ว
เห็นดาบเห็นมีดอย่างนี้แล้วรู้สึกเจ็บ
ผ่าแล้วพูดไม่ได้นะคะ แบบนี้ พูดไม่ได้จริงๆค่ะ
เป็นเรื่องกรรมครับนะไป
คือเขาไม่ให้ทักเอาไม่พูดดีกว่า
ป่าผ่านไปเลยผ่านไปเลย ไปปล่อยสิ่งมีชีวิตแล้วกัน อาจารย์แนะแล้ว
ปล่อยอะไรดีคะอาจารย์ทอง
ปล่อยกบแล้วกันมันจำศีล มันมีศีล นะ แล้วมันก็มีตบะเดชะ เพราะว่ามันสวดมนต์ได้ด้วยเอิงอาง
เฮ้ย
อบอบนะ แล้วมันลงไปฝังตัวใต้ดินกัน การฝังตัวใต้ดินของมันนั่นคืออะไรรู้ไหม ลงไปจำศีล
ค่ะ
กบเนี่ยทำไมอาฆาตแรงมีปูอีกตัวหนึ่งที่มีศีล
ใช่ปล่อยปูปล่อยกบนะ
มัน พวกนี้มันจำศีลได้ไหมลงไปเลย
ได้บุญแรงนะคะ จากไพ่ดูไม่ดีเลยแหละบอกแค่นี้แหละแชร์แล้วค่ะวิค่ะสามีที่เพิ่งเลิกไปตอนนี้เขาคิดยังไงกับเราคะ
ไปต่อ เขาไปเรื่อยๆของเขาครับเขาไม่คิดอะไรครับ
คุณปุ๋ยยังคงไม่มีแชร์นะคะ
ข้ามไปครับ
คุณพีขอบคุณมากค่ะคุณแชร์แล้วค่ะทรายจะมีโชคลาภไหมคะ
ไม่มีครับพูดตรงๆ
โอ้ ขอบคุณที่ตอบให้ค่ะแชร์3ครั้งปูขอบคุณค่ะ
ขอแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ
คุณสุเทพสวัสดีครับ แชร์แล้วค่ะขิมค่ะคนนี้เขาคิดยังไงกับเราคะ
คิดดีครับเมตตามหานิยมครับ
ชอบเราแน่นอนนะคะนะ
ไปต่อครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวผมจะออกแล้วนะผมจะทำไมผมถึงแนะนำกบกับอึ่งอ่างเพราะอะไรรู้ไหม
ไม่ใช่อึ่งอ่างด้วยเหรอ
อึ่งอ่างด้วยเพราะพวกนี้มันจำศีลหมดเลยแล้ว มันลงไปสวดมนต์กันได้ ถามว่าพวกมันหายใจอ่ะบางทีเคยได้ยินไหมกบจำศีลถ้ากบจำศีลได้แปลว่ามันมีตบะนะพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
คุณน้อยไม่เข้าใจอะค่ะคุณน้อยไม่เข้าใจอะ
แชร์แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณน้อยไม่เข้าใจ เอาจะตอบให้เขาไหม
ไม่ตอบแล้วครับนะผมออกแล้วนะ ไปแล้วนะครับนะใครต้องการ
คุณน้อยไม่เข้าใจเขาว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามใช่ไหมคะ
คือเขาอ่านหนังสือไม่ออกครับนะเราต้องไปครับนะ
มีคนอีกคนนึงค่ะแชร์แล้วค่ะฝ้าย22แฟนต่างชาติที่เลิกกันไปจะมีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมาไหมคะ
มีโอกาสครับ
ขอบคุณค่ะเมื่อก่อนแฟนพาไปปล่อยกบบ่อย แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำเลย
ต้องไปปล่อยกบผมบอกให้กบเนี่ยมันมีตบะเดชะเพราะอะไรรู้ไหมมันลงไปจำศีล
แลกกับชีวิตคนนะอะ
แล้วตาแผ่นดินน่ะ ของจีนน่ะ ของกษัตริย์ใช้อ่ะปั๊มอ่ะตาปั๊มอ่ะตรงท้องมันอ่ะเป็นกบนะ อ่ะ
แชร์แล้วค่ะมียาอีกนานไหมคะแฟนจะติดต่อมาหาจะคืนดีกันไหม
มีโอกาสครับนะไพ่10เหรียญครับคุณต้องไปตามเขาก่อนนะ
คือแฟนคนเอางี้ดีกว่าคนที่ร้อนใจเรื่องแฟนไปมีเมียน้อยเนี่ย
เอาอินมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมไปใช้ครับผมนะ
เอาไว้สวดเรียกจิตคนรักกลับคืนนะคะ
เชื่อก็เอาไปถ้าไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่เวรแต่กรรมนะ
มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะคะ
ไป
ลองดูนะคะจะได้ผลนะมีคนได้ผลมาเยอะแล้วนะคะ
มาครับ
อ่ะ
มา